Click Law Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสาระความรู้ด้านกฎหมายที่น่าสนใจ และสาระความรู้จากผลงานทางวิชาการของคณาจารย์ และผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายในสาขาต่างๆ ของคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เข้าใจกฎหมาย เข้าถึงความยุติธรรม สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนและสังคม สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Click Law Podcast Playlist กฎหมายแรงงานน่ารู้ ซึ่งเป็น Playlist ที่แยกเฉพาะด้านสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแรงงาน อยู่กับดิฉัน วราลักษณ์นาคเสน จากงานบริหารงานวิจัยบริการวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องเวลาพักกันไปแล้วนะคะ แต่ในวันนี้เราจะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับวันหยุดตามกฎหมายแรงงานกันค่ะ สำหรับ Click Law Podcast Playlist กฎหมายแรงงานน่ารู้ในวันนี้ จะเป็นตอนวันหยุดตามกฎหมายแรงงานมีกี่ประเภทนะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วสุสิงหถิต อาจารย์ผู้สนใจด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน จะมาร่วมพูดคุยกับเราอย่างต่อเนื่อง สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ อาจารย์ เวลาที่ลูกจ้างมาทำงานกับนายจ้าง นายจ้างเนี่ยต้องมีหน้าที่จัดวันหยุดอะไรให้ลูกจ้างบ้างคะ
ครับ เอ่อ ในการทำงานเป็นนายจ้างลูกจ้างลูกจ้างกันเนี่ยนะครับ เอ่อ เวลาลูกจ้างเนี่ยเข้าทำงานกับนายจ้าง ตามกฎหมายแล้วเนี่ย เขากำหนดให้นายจ้างเนี่ยจะต้องจัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดเนี่ยอยู่สามประเภทหลักๆ ประเภทแรกก็คือวันหยุดประจำสัปดาห์ ประเภทที่สองก็คือวันหยุดตามประเพณีนิยม ประเภทที่สามก็คือวันหยุดพักผ่อนประจำปี อันนี้คือขั้นต่ำที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยกำหนดว่านายจ้างเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการจัด ส่วนถ้านายจ้างจะมีวันหยุดประเภทอื่นๆให้กับลูกจ้างเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ หรือนายจ้างบางรายอาจจะมีแค่วันหยุดสามประเภทนี้ที่กำหนดให้กับลูกจ้างก็สามารถทำได้เพราะก็เป็นไปตามมาตรฐานขั้นต่ำในการใช้แรงงาน
ค่ะอาจารย์ แล้วจะขออาจารย์ช่วยอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวันหยุดทั้งสามประเภทที่อาจารย์เพิ่งกล่าวไปแล้วได้ไหมคะ
เออได้ครับ คืออย่างนี้ เออสำหรับวันหยุดที่นายจ้างเนี่ยจะต้องมีหน้าที่จัดให้กับลูกจ้างทั้งสามประเภทเนี่ย อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วก็มีวันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณีนิยม แล้วก็วันหยุดพักผ่อนประจำปี ผมขอพูดถึงในวันหยุดประเภทแรกก่อนนะครับ ก็คือวันหยุดประจำสัปดาห์ ตามกฎหมายเนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องวันหยุดประจำสัปดาห์เนี่ยก็คือว่า ลูกจ้างทำงานมาแล้วเนี่ยไม่เกินหกวัน จะต้องหยุดหนึ่งวัน อันนี้กฎหมายใช้คำว่าไม่เกิน เพราะนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่าวันหยุดประจำสัปดาห์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็คือมีสัปดาห์ละหนึ่งวัน แต่ธุรกิจไหนเนี่ยอาจจะกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์เนี่ยมากกว่าสัปดาห์ละหนึ่งวันได้ไหมได้ กำหนดเป็นสองวันได้ไหมได้กฎหมายไม่ได้ ห้ามเอาไว้นะครับ เออแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของวันหยุดประจำสัปดาห์เนี่ย ในสถานประกอบการแห่งหนึ่งเนี่ย เขาอาจจะกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์ไม่ได้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ก็ได้ อันนี้จะเป็นอำนาจของ นายจ้างโดยแท้นะครับแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย วันหยุดประจำสัปดาห์ของลูกจ้างในแต่ละคนในสถานประกอบการก็อาจจะ เป็นคนละวันกันก็ได้นะครับแต่ว่าขั้นต่ำต้องมีสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับ
แล้วในกรณีที่ลูกจ้างไม่ได้หยุดประจำสัปดาห์เลยเนี่ยค่ะ จะสามารถทำได้ไหมคะ
ครับเอ่อเนื่องจากว่ากฎหมายอ่ะ กำหนดไว้ว่าทำงานแล้วไม่เกินนะครับไม่เกินหกวันต้องหยุดวันหนึ่ง ก็คือทำหกหยุดหนึ่งนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกฎหมายก็มีความยืดหยุ่น นะครับนิดนึงตรงที่ว่า ในกรณีที่นะครับ นายจ้างเนี่ยไม่สามารถจัด ให้ลูกจ้าง หยุดประจำสัปดาห์ได้ นะครับเนื่องจาก ลักษณะหรือสภาพของงานในบางลักษณะเช่นการทำงานในที่ที่มันเป็นธุรกันดารนะครับหรือในงานบางลักษณะที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะเลื่อนวันหยุดได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยการเลื่อนวันหยุดประจำสัปดาห์เนี่ย มันสามารถเลื่อนได้แต่กฎหมายกำหนดว่าไม่เกินสี่สัปดาห์ เพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์แรกไม่ได้หยุด สัปดาห์ที่สองไม่ได้หยุด สัปดาห์ที่สามไม่ได้หยุด ก็ต้องเอาวันในสัปดาห์ที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับไปหยุดในสัปดาห์ที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายก็ยืดหยุ่นนิดนึงในงานบางลักษณะนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ในบางกรณีเนี่ยในบางธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้ลูกจ้างหยุด ประจำสัปดาห์ก็จริงนะครับแต่เขาอาจจะใช้วิธีการเรียกลูกจ้าง มาทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์นั้นได้ไหมได้นะครับแต่ก็ เป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายแล้วก็จะต้องมีการจ่าย ค่าตอบแทนในการทำงานในวันหยุด ประจำสัปดาห์นั้นเพิ่มนะฮะเพราะฉะนั้นผมสรุปง่ายๆเลยว่า มันอาจจะมีการไม่หยุด ในทุกสัปดาห์ได้นะครับโดยกฎหมายกำหนดเงื่อนไขว่าหากให้สามารถทำได้ในงานบางลักษณะ แต่เพียงแต่ว่าการเลื่อนก็เลื่อนไปไม่เกินสี่สัปดาห์แล้วก็ไปหยุด นะครับหรือนายจ้างถ้ามีความจำเป็นต้องเอาลูกจ้างมาทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์เนี่ย ก็อาจจะใช้วิธีนะครับตกลงกับลูกจ้างให้มาทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์นั้นๆแล้วก็จ่ายเป็น ค่าทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์ไป
แล้วในเรื่องของวันหยุดประจำปีตามประเพณีนิยมเนี่ยค่ะ ในกฎหมายให้รายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ครับเอ่อในเรื่องของวันหยุดตามประเพณีนิยมเนี่ย กฎหมายกำหนดว่านายจ้างเนี่ยจะต้องจัดให้ลูกจ้างเนี่ยมีวันหยุด ตามประเพณีนิยม ไม่น้อยกว่าปีละสิบสามวัน อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ แต่นายจ้างอาจจะประกาศเป็นสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้องไม่น้อยกว่าสิบสามวัน คราวนี้ในสิบสามวันเนี่ย จะต้องกำหนด หนึ่งในสิบสามวันเนี่ยนะครับโดยมีวันแรงงานแห่งชาติเนี่ยอยู่ในนั้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นวันแรงงานแห่งชาติวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย ก็จะต้องเป็นวันหยุดตามประเพณีของลูกจ้าง คราวนี้จากการที่กฎหมายกำหนดว่า ให้นายจ้างเนี่ยกำหนดให้ลูกจ้างมีวันหยุดตามประเพณีไม่น้อยกว่าสิบสามวันต่อปีเนี่ย ซึ่งถ้าเรามาเทียบกับของทางราชการเนี่ยราชการเขาก็จะมีเยอะกว่าบางทีอาจจะเป็นสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเพราะนั้นก็จึงเป็นเรื่องปกติ ที่เราเห็นว่าบางวันเนี่ยนะครับ เป็นวันที่ราชการหยุด แต่ธุรกิจเอกชนเขาไม่หยุด เหตุผลเนื่องจากว่าเขาประกาศให้หยุดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแล้วคือไม่น้อยกว่า ปีละสิบสามวันทำงานนะครับโดยรวมวันแรงงานแห่งชาติด้วย คราวนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจประการหนึ่งในเรื่องของวันหยุด ตามประเพณีนิยมนะครับก็คือว่า กฎหมายกำหนด หลักไว้ข้อหนึ่งก็คือว่า นายจ้างเนี่ยจะต้องประกาศวันหยุดตามประเพณีนิยมเนี่ยให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้า คำว่าให้ทราบล่วงหน้าก็หมายความว่าอย่างเช่นว่า เอ่อใน ช่วงปลายปีของทุกปีเนี่ย เช่นในเดือนธันวาของทุกปีหรืออาจจะเป็นเดือนพฤศจิกาก็แล้วแต่เนี่ยนายจ้างก็จะต้องออกประกาศละ ว่าในปีถัดไปเนี่ยลูกจ้างจะมีวันหยุดตามประเพณีเนี่ย ในวันใดบ้าง นะครับก็คือ กำหนดให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้าในแต่ละปี นอกจากจะต้องประกาศให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้าในแต่ละปีแล้วเนี่ย การกำหนดวันหยุดตามประเพณีนิยมเนี่ย กฎหมายให้ใช้ วันของทางราชการ ที่ราชการประกาศนะครับหรืออาจจะเป็นวันหยุดตามประเพณีนิยมแห่งท้องถิ่นนั้นๆนะครับมาประกาศ นายจ้างเนี่ยไม่สามารถที่จะประกาศตาม อำเภอใจได้นะครับเพราะต้องต้องเลือกใช้วันเหล่านี้นะครับ
มีคำถามนิดนึงค่ะอาจารย์ว่าถ้านายจ้างอยากหยุดวันที่เป็นพวกวันก่อตั้งบริษัทวันเกิดประธานบริษัทเนี่ยค่ะจะสามารถกำหนดให้เป็นวันหยุดตามประเพณีนิยมได้ไหมคะ
อ๋อครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ที่น่าสนใจนะครับก็คือ วันเหล่านี้กำหนดให้เป็นวันหยุดตามประเพณีนิยมได้หรือไม่ ผมขอย้อนไปนิดนึง ในเรื่องของการกำหนดวันหยุดตามประเพณีนิยมเนี่ยที่ขั้นต่ำสิบสามวันทำงานเนี่ย โดยต้องกำหนดจากวันหยุดราชการที่ราชการประกาศหยุดหรือประเพณีนิยมแห่งท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยนะครับ เหตุผลประการสำคัญก็คือว่า กฎหมายเนี่ย เขาต้องการให้ลูกจ้างเนี่ยมีเวลา ไปทำ กิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวันหยุดนั้นในในเรื่องของประเพณีนิยมเช่นวันหยุดสงกรานต์ก็มีโอกาสไปเล่นสงกรานต์ วันสำคัญทางศาสนาก็มีโอกาสไปทำกิจกรรมทางศาสนานะครับวันตรุษจีนวันปีใหม่อันนี้ก็แล้วแต่กิจกรรมของแต่ละประเภทไป ด้วยเหตุนี้เนี่ย วันหยุดเหล่านี้เนี่ยถ้านายจ้างอยากให้เป็นวันหยุดตามประเพณีเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้นะครับเช่นวันก่อตั้งบริษัทวันเกิดท่านประธานบริษัทอะไรอยากให้เป็นวันหยุดตามประเพณีของลูกจ้างเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำได้แต่ จะต้องไม่อยู่ในสิบสามวันทำงาน ที่เป็นวันหยุดตามประเพณีนิยมที่ประกาศเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมาย เอ่อค่อนข้างเคร่งครัดในเรื่องของสิบสามวันนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดนายจ้างมีวันหยุดตามประเพณีนิยมเป็นส่วนที่เกินจากขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดเช่นวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดให้ลูกจ้างได้หยุดเพิ่มเนื่องในโอกาสอื่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นายจ้างเนี่ยสามารถที่จะกระทำได้แต่ อย่างน้อยสิบสามวันทำงานนี้จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้น
ค่ะอาจารย์มาถึงวันหยุดประเภทสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปีมีรายละเอียดและหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างคะ
อ่าครับอันนี้ วันหยุดประเภทสุดท้ายเนี่ยที่นายจ้างต้องจัดให้กับ ลูกจ้างเนี่ยนะครับก็คือวันหยุดพักผ่อนประจำปี อันนี้ผมขอเรียนอย่างนี้ ในเรื่องวันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ยในในเบื้องต้น ต้องเรียนนะครับว่ามันเป็นวันหยุด ไม่ใช่วันลา บางคนอาจจะเข้าใจผิดคือบางทีลูกจ้างก็มักจะจะไปพูดกันว่า ลาพักร้อน ลาหยุดพักผ่อนนะครับแต่จริงๆมันคือวันหยุด คำว่าเป็นวันหยุดกับวันลาเนี่ยมันต่างกันนะครับ การเป็นวันหยุดเนี่ยกฎหมายกำหนดว่านายจ้างต้องไปจัดให้ลูกจ้างได้หยุด แต่การเป็นวันลาเนี่ยมันหมายความว่ามันมีเหตุ มีเหตุแล้วเราก็ไปลาเช่นการลากิจมีเหตุธุระการลาป่วย มีเหตุของความเจ็บป่วยก็ไปลาเพราะนั้นวันหยุดเนี่ยยังไงเขาจะต้องได้หยุดนายจ้างจะต้องกำหนดให้เขา สำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ย ในหลักการเบื้องต้นเนี่ยกฎหมายกำหนดนะครับว่า นายจ้างเนี่ยจะต้องจัดให้ลูกจ้าง ได้มีวันหยุด พักผ่อนประจำปีเนี่ยปีหนึ่งนะครับไม่น้อยกว่า ปีละหกวัน นะครับอันนี้คือหลักการเบื้องต้นที่กฎหมายกำหนดไว้
อืมค่ะแล้วที่ว่าวันหยุดพักผ่อนประจำปีมีหกวันเนี่ยลูกจ้างจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าจะหยุดยังไงหยุดวันไหน นายจ้างจัดให้อย่างไรอันนี้เราจะทราบอย่างไรคะอาจารย์
อ๋อครับสำหรับในเรื่องของวันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ยที่ นายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างได้หยุดปีหนึ่งไม่น้อยกว่าหกวันซึ่งเป็นมาตรฐานขั้นต่ำเนี่ย ถามว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำกันยังไงก็คือ ลูกจ้างอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะได้หยุดเมื่อไรหยุดวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาผมผมผมขอเรียนอย่างนี้ก่อน เอ่อหนึ่งเนี่ยเนื่องจากกฎหมายบอกว่า ให้นายจ้างเป็นคน จัดให้ลูกจ้างได้หยุด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอำนาจของนายจ้างละ นายจ้างเขาก็จะมีอำนาจนะครับในการที่จะกำหนดว่าให้ลูกจ้างคนไหนหยุดในช่วงไหนได้ นะครับมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นก็คือว่า มันไม่ได้หมายความว่าลูกจ้างยื่นขอหยุดพักผ่อนประจำปีมาแล้วจะต้องได้หยุดทุกกรณี ในทางปฏิบัติเนี่ยนายจ้างจะมีอำนาจ ในการ กำหนดว่าให้ลูกจ้างคนไหนหยุดวันไหนเพราะนายจ้างก็จะต้องไปดูปริมาณงานของตัวเองด้วย แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ลูกจ้างทุกคนต้องได้รับการหยุดไม่น้อยกว่า หกวันนะครับซึ่ง เอ่อถ้าเป็นสถานประกอบการขนาดใหญ่ เขาก็อาจจะใช้เป็นระบบ เอ่อคอมพิวเตอร์ในการที่จะ เอ่อ ยื่นเข้าไปในระบบเพื่อขอวันหยุดนะครับระบบก็จะคำนวณว่าตอนนี้มีคนทำงานกี่คน ตั้งโควต้าไว้แต่ละช่วงลาได้กี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการคำนวณอันนี้ก็เป็น วิธีการแบบหนึ่งก็คือไปยื่นนะครับมา ยื่นเข้าไปในระบบที่นายจ้างกำหนดขึ้นแต่ผมขอเรียนว่าหลักก็คือว่านายจ้างอาจจะไม่ให้ก็ได้นะครับอันนี้ ประการที่สองนะครับนอกจากการที่นายจ้างจะเป็นกำหนดให้ประการที่สองคือกฎหมายก็บอกว่า หรือ การหยุดเนี่ย การใช้สิทธิ์เนี่ยทำตามวิธีการที่ตกลงกัน นายจ้างก็อาจจะกำหนดว่าถ้าใครจะใช้สิทธิ์ในการ หยุดพักผ่อนประจำปีก็ขอให้แสดงความจำนงมาและนายจ้างก็จะพิจารณาเป็น รายๆไปในการให้หยุด เออและนอกจากนี้นะครับในสถานประกอบการที่เขาปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องเนี่ย เขาก็จะต้องมีการ สำรวจด้วยนะครับว่า ในสถานประกอบการนั้นเนี่ยในปีนั้นๆเนี่ยลูกจ้างคนใด ที่ยังไม่ได้หยุด เขาก็จะให้ลูกจ้างคนนั้นนะไปหยุด ให้ครบ ตามจำนวนขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดนะครับคือไม่น้อยกว่าปีละหกวันเช่นอาจจะบอกอ่ะ ใครยังไม่ได้ใช้ก็ให้มาใช้ช่วงนี้ได้นะช่วงนี้ได้นะครับก็จะต้องมีระบบในการ มอนิเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในปีนั้นเนี่ย ลูกจ้างคนใดเนี่ยไม่ได้หยุดพักผ่อนประจำปีหกวัน ผลในทางกฎหมายก็คือว่า ลูกจ้างคนนั้นเนี่ย มีการทำงานในวันหยุดนะครับ หกวัน ก็คือตามจำนวนวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่เขาไม่หยุด ถ้าเขาได้หยุดไปแค่สามวัน นะครับก็ขาดไปอีกสามวันที่จะครบหกวันแสดงว่าลูกจ้างคนนั้นเนี่ยมีการทำงานในวันหยุดพักผ่อนประจำปีสามวันเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องได้ค่าตอบแทนในการทำงานเพิ่ม ก็คือค่าทำงานในวัน หยุดนั่นเองนะครับ
ค่ะ แล้วในกรณีที่ลูกจ้างมีอายุงานมากขึ้น วันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ยค่ะ จะสามารถมีมากกว่า หก วันได้ไหมคะ
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คืออย่างนี้ครับ จำนวนวันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ย บางสถานประกอบการเนี่ยเขาก็อาจจะกำหนด ก็คือมันจะมีเพิ่มมากขึ้น นะครับตามอายุงานของลูกจ้างได้ไหมกำหนดได้ แต่ในทางกลับกันนะครับกฎหมายไม่ได้บังคับ ว่าลูกจ้างเนี่ยจะต้องมีวันหยุดพักผ่อนประจำปีเพิ่มตามอายุงาน คือ ถ้าเราไปดูกฎหมายจริงๆเนี่ยกฎหมายเขาใช้คำว่าอาจเขาใช้ว่านายจ้างอาจกำหนดให้เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นคำว่าอาจเนี่ยมันเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือว่า ในวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมากกว่าหกวันเนี่ยมันเป็นเรื่องของนายจ้างว่าเขาจะกำหนดหรือเปล่า นายจ้างบางรายก็อาจจะบอกว่าทำงานปีแรกได้หกวันปีที่สองได้เจ็ดวันปีที่สามได้แปดวันอันนี้ก็ได้แต่เขาจะไม่กำหนดได้ไหมทำงานไม่ว่าจะทำงานมากี่ปีก็ได้วันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ย ปีละหกวันเท่าเดิมได้ไหมได้นะครับเนื่องจากอันนี้กฎหมายไม่ได้บังคับกฎหมายมีมาตรฐานขั้นต่ำแค่ไม่น้อยกว่าปีละหกวันเท่านั้นเอง
แล้วในกรณีที่ว่าในปีนี้ลูกจ้างไม่หยุดพักผ่อนประจำปีเลย เราสามารถนำวันหยุดพักผ่อนในปีนี้สะสมใช้ในปีถัดไปได้ไหมคะ
ครับเออสำหรับในเรื่อง ของวันหยุดพักผ่อนประจำปีสะสมเนี่ยผม ขอเรียนอย่างนี้ เอ่อประการที่หนึ่งก่อนนะครับ ว่าการสะสมวันหยุดพักผ่อนประจำปีอะทำได้ไหม มันมีทั้งกรณีที่ทำได้ และกรณีที่ทำไม่ได้ ผมขอพูดในกรณีที่ทำไม่ได้ก่อน ในกรณีที่นายจ้างเนี่ย จัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ย ปีละ หกวันก็คือเป็นไปตามมาตรฐานขั้นต่ำที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนด กรณีนี้เนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ย เขาต้องการให้ลูกจ้างเนี่ยได้หยุดเนี่ย ในปีนั้นเนี่ยหกวัน ก็คือลูกจ้างอยากไปทำอะไรก็ไปทำจะพักผ่อนไปเที่ยวไปทำอะไรก็แล้วแต่เขานะครับ หกวันคือต้องการให้มีการหยุด นะครับ คราวนี้ ถ้าลูกจ้างไม่หยุด เขาก็ต้องได้ค่าตอบแทนเพิ่มค่าตอบแทนในการทำงานเพิ่มก็คือค่าทำงานในวันหยุดก็คือบวกค่าทำงานในวันหยุดไปอีกหกวันนะครับเพราะฉะนั้นหลักคิดคือ ต้องหยุดก่อนหกวันนี้เพราะฉะนั้นหกวันเนี้ย มันเอาไปสะสมไม่ได้ ถ้าคุณมีแค่หกวัน เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเอาไปสะสมได้เนี่ยมันก็จะขัดกับเจตนารมณ์ของกฎหมาย ในการที่เขาต้องการให้ลูกจ้างได้หยุดเขาไม่ได้ต้องการให้ลูกจ้างเอาไปสะสมสำหรับหกวันนี้ นะครับอ่ะอันนี้คือประการที่หนึ่งก็คือ ในกรณีที่สะสมไม่ได้ ถ้าสถานประกอบกิจการนั้น กำหนดวันหยุดพักผ่อนประจำปีให้กับลูกจ้างแค่ปีละหกวัน คราวนี้ในกรณีที่สถานประกอบกิจการแห่งนั้น กำหนดวันหยุดพักผ่อนประจำปี ให้กับลูกจ้างมากกว่าปีละหกวัน นะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนไปว่าการที่จะกำหนดมากกว่าปีละหกวันหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องความสมัครใจของนายจ้างในการกำหนดกฎหมายไม่ได้บังคับ แต่นายจ้างบางรายก็อาจจะอยากจะจัดสวัสดิการที่มีความจูงใจ ตามอายุงานเขาก็อาจจะจัดกำหนดให้มันมีมากกว่าหกวันเช่นทำงาน หนึ่งปี หกวันสองปีเจ็ดวันสามปีก็ไล่ไปเรื่อยในกรณีที่มากกว่าหกแต่จะมากกว่าไปที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เนี่ย ก็แล้วแต่ที่นายจ้างจะกำหนด อาจจะไปสูงสุด กำหนดสูงสุดที่สิบวันยี่สิบวันอันนี้แล้วแต่นะครับกฎหมายไม่ได้ไปยุ่งเพราะกฎหมายดูแค่ขั้นต่ำหกวัน ประเด็นที่สถานประกอบกิจการแห่งนั้นเนี่ย กำหนดวันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ยมากกว่าปีละหกวัน การสะสมเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้ก็คือ ในกรณีที่สะสมแต่การสะสมเนี่ย ไอ้หกวันแรกยังไงก็สะสมไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเช่นสมมตินายจ้างกำหนดให้ลูกจ้างวันหยุดพักผ่อนประจำปีได้ปีละสิบวัน สิ่งที่จะสามารถนำไปสะสมได้คือ วันที่เจ็ด ถึงวันที่สิบครับ แต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกยังคงต้องมีการหยุดทุกปีต้องมีการหยุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเอาไปสะสมได้นะครับก็คือส่วนที่เกินวันที่หกไปแล้วก็เอาไปสะสมในปีถัดไปได้ คราวนี้ การนำไปสะสมในปีถัดไปเนี่ย ถามว่าสะสมอย่างไร สะสมได้สี่วันสะสมได้ครึ่งนึงหรือยังไงเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับกฎหมายไม่ได้พูดนะครับ เป็นเรื่องที่นายจ้างเขากำหนด เช่นผมเป็นนายจ้างผมอาจจะว่าลูกจ้างหยุดพักผ่อนประจำปีได้สิบวันอ่ะแต่หกวันคุณต้องใช้แล้วทุกปีเพราะนั้นหกวันแรกสะสมไม่ได้แต่อีกสี่วันที่เหลือ ผมก็บอกเอาไปสะสมได้นะผมอาจจะออกบอกว่าส่วนที่เหลือถ้าเหลือสี่วันก็สะสมได้เหลือสามวันก็สะสมได้เอาไปสะสมได้หมดเลย ผมทำได้ไหมได้ และผมก็กำหนดว่าสะสมแล้ว รวมกันแล้วจะต้องมีวันหยุดพักผ่อนประจำปีสะสมได้สูงสุดไม่เกินยี่สิบวันได้ไหมได้ผมกำหนดเพดานได้ แต่ในทางกลับกัน นายจ้างก็อาจจะบอกว่า ไอ้วันหยุดพักผ่อนประจำปีในส่วนที่เกินหกวันที่ไม่ได้ใช้นะให้สะสมได้แค่ครึ่งหนึ่งได้ไหมได้ เพราะนั้นเรื่องของการสะสมประเด็นก็คือว่า สะสมสูงสุดได้เท่าไหร่ หรือจำนวนที่เอาไปสะสมมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการกำหนดของนายจ้างนะครับ ที่นายจ้างจะเป็นผู้กำหนด หรือ นายจ้างอาจจะมีวันหยุดพักผ่อนประจำปีปีละสิบวันเขาก็ต้องดูให้ลูกจ้างได้หยุดอย่างน้อยปีละหก แต่ส่วนที่เหลืออีกสี่ถ้าลูกจ้างไม่ใช้นายจ้างอาจจะบอกเสียเปล่าไปเลยก็สามารถที่จะกระทำได้เนื่องจาก ในเรื่องนี้กฎหมายไม่ได้พูด เรื่องของการเพิ่มในแต่ละปีมากกว่าหกไม่ได้พูดถึงเรื่องของการสะสม นะครับแต่พูดแค่ว่าการใช้วันหยุดนะครับขั้นต่ำของ ลูกจ้างนั่นเองนะครับก็คือไม่น้อยกว่าปีละหกวัน
ค่ะท้ายนี้อาจารย์มีอะไรจะพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องของวันหยุดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่นายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างบ้างไหมคะ
ครับเอ่อในส่วนของวันหยุดที่ผมได้กล่าวไปทั้งสามประเภทเนี่ยนะครับก็อยากจะ ฝากเอาไว้นะครับในกรณีที่นายจ้างหรือลูกจ้างเนี่ย เอ่อต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถที่จะไป หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับ ในเรื่องของวันหยุด ประจำสัปดาห์เนี่ยก็อยู่อยู่ในมาตรายี่สิบแปด นะครับส่วนในเรื่องของ วันหยุดตามประเพณีเนี่ยกฎหมายก็จะเขียนไว้ในมาตรายี่สิบเก้า ส่วนในเรื่องของวันหยุด พักผ่อนประจำปีเนี่ยกฎหมายก็จะเขียนไว้ในมาตราสามสิบ นะครับเป็นเขียนไว้ก็ไม่ยากนะครับอยู่ในสามมาตรานี้ถ้าเกิดว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือ ข้อมูลอ้างอิงนะครับก็สามารถที่จะไปดูได้ในสามมาตรานี้นะครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์วสุมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราอย่างต่อเนื่อง และในครั้งหน้าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานด้านใดนั้น ขอเชิญท่านผู้ฟังช่วยกันติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นอกจากนี้นะคะ ท่านผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Facebook Page ศูนย์บริการวิชาการทางกฎหมายคณะนิติศาสตร์ มช และ YouTube Channel LawCMU
เข้าใจกฎหมาย เข้าถึงความยุติธรรม สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนและสังคม